สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Unlimited เรื่องเล่าข่าวดังกันอีกเช่นเคยนะคะ ความคืบหน้าล่าสุดช่อง YouTube ช่องปอมคนมองข่าวได้มีการโพสต์ข้อความลงในชุมชน โดยได้โพสต์ข้อความที่ว่า สวัสดีจำเลยขนคุณยุ่งเหยิงดีนะครับ ความเป็นจริงผมไม่มีประสงค์ที่จะพัวพันกับขนของคุณมากจนเกินไปนัก แต่ด้วยว่ามีผู้คนพอสมควรให้ความสนใจกับขนของคุณและพยายามบอกหรืออธิบายกับคุณว่าการนำขนของคุณซึ่งไร้รากไปตรวจไม่สามารถระบุอัตลักษณ์ตัวบุคคลได้ผมยืนยันตรงนี้ว่าไม่จริงครับ ผมจะอธิบายสั้นๆง่ายๆเพื่อให้คุณเข้าใจชัดๆในความจริงอีกสักครั้ง ขนของคุณถูกนำตรวจในทางวิทยาศาสตร์และผลการตรวจนั้นสามารถระบุได้โดยชัดเจนว่านั่นคือขนของคุณ คุณอาจเคยได้ยินมาว่าการตรวจเส้นขนไร้รากต้องทำการตรวจไมโตคอนเดรีย ดี เอ็น เอ เท่านั้นและผลการตรวจไมโตคอนเดรีย ดี เอ็น เอ ก็สามารถระบุได้เพียงญาติทางสายมารดาใช่ครับคุณได้ยินมาไม่ผิดครับ อ่านต่ออีกหน่อยจะรู้ว่าผลอะไรผลตรวจขนจึงระบุว่าเป็นของคุณ คุณจำเลยคุณรู้ไว้ว่าในไมโตคอนเดรียมี ดี เอ็น เอ อยู่มากถึง หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยหกสิบเก้า คู่เบสซึ่งที่มาโดยอัศจรรย์ของไมโตคอนเดรียที่ว่านี้มีที่มาจากเซลล์รังไข่ของมารดาในตอนที่มีการปฏิสนธิ ตามนั้นครับขนของคุณเมื่อนำไปเทียบคู่โครโมโซมกับ ดี เอ็น เอ ของมารดาคุณหรือนำไปเทียบกับ ดี เอ็น เอ ของผู้ตาย คงไม่ได้คำตอบที่ชัดเจนว่านั่นคือขนของคุณจริงก็คงได้คำตอบแต่เพียงว่าเป็นขนของญาติฝ่ายมารดา เนื่องจากมารดามีบุตรหลายคนซึ่งอาจเป็นใครก็ได้ในคำตอบนั้น แต่จำเลยครับคุณมีบุตรใช่ไหมครับ คุณรู้อะไรไหมเมื่อนำไมโตคอนเดรียที่มีในขนนั้นทำการตรวจเทียบคู่โครโมโซมกับ ดี เอ็น เอ บุตรของคุณ ผลการตรวจจากคู่โครโมโซมที่ได้สามารถให้คำตอบถึงความสัมพันธ์ในความเป็นมารดาและเป็นบุตรได้อย่างชัดเจนเพราะพวกเขาคือลูกที่มาจากรังไข่ของคุณ คุณควรดีใจที่คุณมีบุตรให้เทียบความแม่นยำในผลทางวิทยาศาสตร์ถึงสองคน ขนจึงตามหาเจ้าของมันเจอ ยินดีด้วยครับจำเลยมันคือขนของคุณร้อยเปอร์เซ็นต์ดิ้นไปไหนไม่ได้ ขนบนเขาเป็นของคุณ หลังจาก ที่โพสต์นี้นั้นได้มีการโพสต์ออกไป ช่องป้อมคนมองข่าวยังได้มีการแสดงความคิดเห็นที่ว่า วันแถลงข่าววันที่สองตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เหตุผลที่แจ้งคุณเพียงสั้นๆและพยายามเบี่ยง ให้ควานหาเจ้าของขนได้ยากขึ้น เป็นเพราะอะไร เวลานี้ผมหวังว่าคุณเข้าใจครบถ้วนสมบูรณ์ดีแล้วนะครับ คุณไม่จำเป็นต้องรู้ ทั้งหมดในวันนั้นไม่ใช่หรือจำเลย สุดยอดเลยค่ะข้อมูลเนื้อเนื้อเน้นเน้นบอกจำเลยได้สั้นๆว่าไม่รอด เข้าใจแต่ยากที่จะยอมรับ ขอบคุณจากใจอีกครั้งค่ะคุณป้อมที่อธิบายละเอียดซะเห็นภาพเลยค่ะ เราเห็นชายแก่ๆคนหนึ่งอ้างตัวว่าเป็นนักกฎหมายออกมาพูดให้ เอฟ ซี จำเลยฟังแบบสอนผิดๆเพี้ยนๆ ทำให้ประชาชนเข้าใจผิดๆบิดเบือนกฎหมาย นี่ล่ะทำให้จำเลยพยองพองขนก็เพราะมีคนประเภทนี้สนับสนุนยกย่องสังคมไทย เลยวิปริตน่าเป็นห่วงประเทศไทย ในอนาคตถ้ามีประชากรแบบนี้ ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สำหรับเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ทำงานและสละเวลาเพื่อเรียกร้องความเป็นธรรมให้กับเด็กน้อยผู้น่าสงสาร ชัดเจนกว่านี้ไม่มีอีกแล้วทำให้นึกถึงภาพของจำเลยในวันแถลงข่าวที่รายล้อมด้วยนักข่าวรุมสัมภาษณ์ตอนนั้นดูเหมือนจำเลยที่หนึ่งมีอาการดีใจเป็นที่สุดคิดว่าฉันรอดแล้วล่ะเป็นขนฝ่ายแม่ส่วนจำเลยสอง ทำตาปิบๆรู้สึกกังวลภาษากายที่เห็นได้ชัดมากสื่อหลายสำนักได้บันทึกภาพของคุณไว้เรียบร้อยแล้วจำเลย สุดยอดชัดเจนหมดสิ้นความสงสัยวันนี้จากน้องปอมหลังจากที่คลุมเครือมาตั้งนานขอบคุณจากส่วนลึกของหัวใจจริงๆค่ะ เรารักคุณน้องปอม ขอบคุณค่ะป้อม ไปต่อยังไงดีล่ะคะจำเลยที่สองชัดเจนไหมเรื่องขนน้องป้อมเขาอธิบายให้แล้วเข้าใจง่ายดีออกจำเลยลองมาอ่านดูสิ อธิบายได้ละเอียดขนาดนี้ประชาชนคนไทยเรียนจบม สาม ตามกฎกระทรวงศึกษาก็อ่านออกถ้าหน่วยเท่าตกยุคจะอ่านไม่ออกก็ให้รู้ไป รอดูมันอยู่ว่าจะออกมาแถว่าอย่างไร ชัดเจนตาแจ้งเลยค่ะจำเลยที่สองมาฟังด้วยนะ รวมทั้งพวกนักกฎหมายที่ให้ความรู้ผิดๆแก่ เอฟ ซี ติ่งข้างไข่ทั้งหลายเพื่อเรียกยอดวิว ตอนนี้จำเลยทั้งสองคงนอนหลับฝันหวานอยู่ไม่งั้นคงไม่ได้หลับไม่ได้นอนคงนั่งก้มมองขนตาปิบๆถือว่าแอดปานีมากที่ลงโค้ดเวลานี้ ข้อมูลแน่นยากที่จะหักล้างทนายเหนื่อยๆแน่ๆนึกเห็นภาพจำเลยเดินออกจากศาลแถลงข่าวยืนก้มหน้าหลบตาคอตก พอถึงบ้านกลาง คือเหมือนเดิมไม่มีความสำนึก คนอย่างบักพวยจะมีสติปัญญาและสมองทำความเข้าใจ หรือเข้าใจกับข้อความแบบนี้ยากมาก ไม่ได้บูลลี่แต่ต้นทุนความรู้มันต่างกันคนรู้น้อยต้องน้อมรับบักพวยมันเป็นคนก้าวร้าวเชื่อตัวเองไม่ฟังใครเตือนแยกแยะไม่ออกแกโง่และโง่จริงในเรื่องจริงครึ่งชีวิตที่ผ่านมาไม่ได้ทำให้มันสำนึกแม้จะเข้าตาจนคนเช่นนี้ป่วยการบุคคลไม่สามารถ คุยกับมันได้นอกจากพระเจ้า เฉลยข้อสอบแต่อยากรู้ว่าจะตอบในศาลอย่างไร และจะตายเพราะโจทย์นี้ยังไม่ต้องไปถึงหลักฐานในคดีอีกเป็นร้อย มันเป็นบาปกรรมจริงๆนะที่ขนเจ้ากรรมมันก็ดันไปร่วงถูกที่ถูกเวลาให้ชี้ตัวคนทำผิดได้ เข้าใจแล้วว่าทำไมคดีกว่าจะออกหมายจับได้ถึงนานขบวนการตรวจหลักฐานมันต้องใช้เวลาแม่นยำมัดให้แน่นจนดิ้นไม่ได้ขอฝากแอดนิดนึงนะคะด้วยความเคารพอย่าใช้เวลาขบวนการในศาลนานเลยค่ะอย่านัดมาฟังคำตัดสินให้รอการตัดสินในวันที่จำเลยขึ้นศาล ให้ท่านพิพากษาแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่ให้มีเวลาคิดหลบหนีเหมือนวันที่ออกหมายจับ คนอยู่หน้าบ้านครึ่งร้อย กล้องทีพีจับจ้องตัวยังไปโผล่อยู่กทมได้ทีมงานเขาไม่ธรรมดานะคะ จะได้ไม่สิ้นเปลืองงบหลวงตามล่ามาติดคุกอีก ได้ความรู้มากเลยค่ะขอบคุณนะคะ ป่านนี้มันสองคนผัวเมียคงกินไม่ได้นอนไม่หลับแน่ๆ อ้าวไปเฉลยให้มันทำทำไม ไมโตคอนเดรียไม่สามารถระบุเจาะจงได้นะ ตรวจหาสายมารดาเย้เย้เมียผมไม่เคยขึ้นเขาครับสตชวันนั้นฉันจำได้ฮ่าฮ่าฮ่ามารดาของใครตำรวจไม่เคยตอบด้วยนะ เอฟ ซี จำเลยถ้ามาอ่านได้โปรดส่งให้ทนาย YouTube ของพวกคุณดูด้วยจะได้ตาสว่างเข้าใจกันให้มันถูกต้องขอบคุณป้อมคนมองข่าว ข้อมูลแน่นยากที่จะหักล้างทนายเหนื่อยแน่ๆนึกเห็นภาพจำเลยเดินออกจากศาลแถลงข่าวยืนก้มหน้าหลบตาคอตกพอถึงบ้านกลางเหมือนเดิม ชัดเจนไม่ต้องหมุนเสา